เธอนี้จบไม่ได้
ซีดเม
ตาย
เออ
แตกแน่นอน
ลูกเต๋า
ดีเดียนเดียนในสุดท้ายถึง
สิบหก
สี่มาพี่
ถึงถึง
โอ้ย
เริ่มก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
จั่วเกตหนึ่ง
เออ ไม่มี DM ในดอกนี่หว่าเออ
ไม่ใช่
ก็
ไลท์เริ่มจั่วผ่านเลย
ไม่เล่นพลาดอยู่แล้ว
มาทันจั่วครับ
เอาแพ้นี่หว่าโอกาสไม่มี
มือกี่ใบ
ไลท์ครับจั่ว
มือเป็นพันเลย
อืม
สกิลเห็นเรียกาดถ้ามันตีเรีย
วิ ขอพัน
การไม่ได้
กาดต่ำกว่าสองใบ
มือ
สองใบหรือต่ำกว่าบวกสี่พัน
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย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 
เลขสี่อยู่ไหนวะ
อืม
หน้ามันเยอะ
แต่
เออ
เกิน
ม่วงนี่หว่าไม่มีบวกอะไรเลย
หน้ามันเยอะเกินหาเลขสี่ไม่เจอ
อ่าพี่อา
อ๋อ ตีไม่เข้า
โอเคครับพี่
อืม ใช่ไง
คิดก่อน
ตีไม่เข้ามันบวก
ลงอะไรเพิ่มไหม ไม่ลง สิบสองตี
ช่างเถอะเรา
เข้าเลย วัดเอา
เช็ค
เรา
ไม่มีครับ
แค่นี้มันก็
โอเคดีอยู่
ผ่านเลย
ขอเทิร์นจัวเกียร์สอง
เจ็บ
โอ้ ไม่เจอเศร้าแอซิด
โอ้ศูนย์หนึ่งศูนย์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 สาม
สองไลท์
แต่ไม่อยากได้ใบเนี้ย
เฮ้ยคูลีเจีย
ลดตังค์ไป
มาช้าชิบหาย
ตอนแรกอยากใส่ตัวนะ บังคับโซบาถ้าหากอง
เอ อเอาเลยละกัน
อ๋อเอ้ยแอซิดนับด้วยเหรอ
ลุกลำบากนะ
ไม่นับพี่
โดนเกม
อ๋อตรง
แต่ว่านี่ไงบัตรแบ็คพี่อะ
ขึ้นมือสามใบ
อ๋อ
เปิดกอง
ยกขึ้นมา
มันเก็บได้ใช่ปะ
โซบาด้วย
บังคับโซ
ฮะ
บังคับโซ
ขึ้นมือ
หมายถึงอะไร
ก็ไอ้ตัวเนี้ยก็เก็บดีเข้าไปแล้วคนนี้เข้านี่
รีมูฟออกสองใบ
ใช่ไง เก็บดีมได้ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเธอหน้า
นี่
สามสิบเอ็ด
ไลท์
เมื่อกี้ใช้เทคทิ้งมือบวกหมื่นด้วยไง
โอเคสามสิบเอ็ดใช่ปะ
ครับเดิมหนึ่งใบ
จั่วก่อน
ฮิตจั่ว
โอเคไหมกดโซบาร์เลยบวกห้าพันแวนการ์ด
ก็สโลอีกแล้ว
ได้ครับ
เจอเข้า
เฮ้ยแน่ใจ
บวกห้าพัน โจมตีฮิตจั่ว
อื
เข้าครับ
ม
โทษทีพี่หล่อไป
โอ้มาอีกแล้ว
อะไรอะ
ดา
แดมเดียว
โอ้หลอด
เมจเช็คไม่มีครับ
ฮิตเข้าโซจั่ว
จะทำอะไรลงไป
ผ่านเลย
สวัสดีลุกมาอีกรอบ
แตนแอนดอครับ
อืม อืมรอบสุดท้าย
โธ่เอ้ยผิดแล้วเมื่อกี้จริงๆ
ไลท์ครับ
อ๋อบวกสี่พันเนาะ
ตัวหลังมันลุกมาบูต่อได้เว้ย
ใช่ไงก็มัน
อ๋อ กดแล้วกดแล้ว
ใช่
มันมาอีกแล้ว
อันนี้สามสิบ
อันนี้ยังยังไม่บวกใช่ปะ
แต่อันนี้
สามเอ็ดเหมือนเดิม
ยังไม่บวกครับพี่
โอเค
แต่สายเดียว
ต้องเห็นบายก่อน อะสิบสี่ตีพี่ฮิตเทค
โอ้ยไม่ชอบเลย
บายไม่ได้ได้ผมให้จั่ว
มิดเลย
สามสาม
ไม่มีครับ
โอ้ยได้แล้ว
โอไม่
มิด
มิด
อะหมื่นตีครับพี่
นี่เข้าเลย โอ้ลดตัก
ผ่านครับ
ผ่านผ่านผ่าน
ไฟนอล
สแตนแอนดอ
โอ้สอด
ไลท์บัตรแบล็ก
โกโจซาโตรุกูออกกี่ใบ
อุ้ย
ฟอร์สวันให้แวน
แล้ว
ไลท์
การ์ด
อีโก้เมสเซียวอทู
โกโจลูก
โกโจซาโตรุอะเนี่ยมันจะมาเนี่ย
หนึ่งใบ
ลงแวนการ์ดเกรดสามบวกห้าพัน
ได้ครับ
โยไอโม
กดสกิลบัตรแบ็คคาร์บัสหนึ่ง
โอ้โหเออลุกได้แค่เลนเดียว
แถวหน้าไม่เกินสามใบบวกหมื่น
ใช่แล้วได้แค่เลนเดียว
โอเค
จบแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นสิบห้า
อืออือฮ่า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 
แถวหน้าบวกหมื่น
นี่มันแผนของแกชัดๆ
อันนี้แล้วกันเอาไปเอาเป็นทีละตัวเลยกันง่าย
ใช่แล้วไง สามหนึ่งได้
โอเคได้
รีไทย
เทคแวนการ์ดโซบัสหนึ่งใบชุบมาสอง
สิบแปดแวน
ป่า
สองหมื่น
ป่าลงมาล็อกไง
มา
จริงจริง
มีออเดอร์ไหมล่ะ
ปล่อยครับ โอ้ไม่มี
โอ้ยโจมตีสามหมื่นสาม
เฮ้ยสามหมื่นสาม
เสียไปเลนหนึ่ง ได้ออเดอร์
โอเค
อันล็อกส่วนหนึ่ง
อื อยู่ในกระเพาะอันล็อกอยู่ในใจ
อืม
เฮ้ย
อันนี้มันโดดได้เลยปะหรือว่ามันต้องรอ
ต้องอีกฝ่ายต้องเกรดสามก่อน
อ๋อโอเคงั้นมันก็คงจะอยู่ที่ตรงนี้สินะ
แบทเทิลยูโรโด
ผมคิดก่อน
นี่ก่อนนะ มันต้องเป็นสามหมื่นแปดสิเพราะว่าบวกห้าพันเลย
สามสิบสอง
อืม เสร็จ
สกิลล็อกส่งพลังให้ลิโก้
สามหมื่นแปดสามหมื่นแปด คิดก่อนนะ
อ๋อ
ได้ได้ได้
แบทเทิลเหรอลิโก้โจมตี
เข้ามานิโกวัดใจมา
เข้าเลยพี่
คิพลัง
อืม
ตูม
อันนี้อันนี้
นะครับ
เนี่ยมันเป็นแบบท่ามันแบบพลังอะไรเลย
โอเคเคเลยใช่
อ๋อ
หนึ่งแดม
เมื่อตีอันล็อก
สองแดมไม่มี
โอเคคิวบัตแบ็กมันโจมตี
เข้ามา
ทูได
เสร็จ
โล้นหมดเลย
เซคันด์
เปิดเจ็ดหยิบเกียร์สามหกใบ
อุ้ยมันมีคี มันแต่คีก็แตก
นั่นแหละที่นั่นแหละ
ไอโกโจ โกโจซาโตรุอยู่ไหน
ขึ้นมือ
ตัวไหนอะ
ไอฮิวทิกเกอร์ไง
อ๋อ โจโอ
ฮิวฮิวมันชื่อเกนโจแต่ไม่รู้ไปเรียกโกโจ
จากนั้นให้ฝ่ายเป็นเกียร์สามสามารถทิ้งมือสองเพื่อไล่ได้แต่ว่าเรื่องนี้ทำไม่ได้
อะไรอยากเล่นอะไร อยากเล่นลิงมั้งปะล่ะ
เออ เล่นลิงมั้ง
อ่า ตกทิ้งมือเลย
มา เอาดีเอ็นมา
ไม่ตกพี่
แวนเลยสามสิบ
นี่เอามามา
เดอะครอส
ขอสองหมื่นห้า
ดีโกรส
ครับผมให้
เดอะครอสส่งเดอะครอสมาให้ข้า
โอเคจบเธอแล้ว
ไม่ให้
แอนแอนดอครับ
ไม่เอา เล่นไม้กอล์ฟดีกว่
อะผมจะคอนเทนต์แล้ว
อ้
า
ไลท์
าว
ออนมาแล้ว
สลีปได้ปะ
เมื่อลงสนาม
ได้ได้
ลีปให้หน่อยสนามมันยิ่งใหญ่มาเพราะว่าหน้าที่ใหญ่ยิ่ง
ฟอร์สสอง คิดก่อนนะ
ไม่มีใครกล่าวแค่กล่าวเอง
เออเฮ้ย
อันนี้ของแบงค์ไว้ไหน
ข้อหนึ่งทิ้งหนึ่ง
อะ
อันนี้ของแบงค์ใช่ไหมไว้ไหน
ใช่ครับใช่ครับ
ไว้ไว้
พี่พี่ใช้ก็ได้ เพราะว่าผมใช้คีย์ของผมอยู่
ข้อหนึ่งทิ้งหนึ่งเฮ้ยผมคิดก่อนทิ้งไปไหนดี
ข้าเห็นเจ้าเล่นก็
ดอธรรมดายังไงล่ะ ไม่ก็ไอตัวของ
มึง
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
ดีลี
นี่โห
มันกดได้ครั้งเดียวไงพี่มันบอกเมื่อลงสนาม
บอสสองนาเมสยา
อืม
โอ้
ก็สำคัญทุกใบเลยเนี่ย
เกือบตก
ไม่เป็นไร
สลีปซื้อวันไหนปะ
ดีลีทเนาะ
สลีปซื้อวันไหน
รีลีสเลยครับ แต่อันนี้จบเทิร์นปลดได้แต่ไม่เป็นไรผมไม่ให้ปลด
สองร้อย สองร้อยบาทห้าสิบสอง กด
สลีปนะไม่ใช่สอง
โอ้
อ๋อสลีปซื้อมามือสองสามร้อย
ต้องไลฟ์อย่างเดียวใช่ไหมถึงจะปลดได้
ใช่ต้องไลฟ์อย่างเดียวครับ
บาท
แพงมาก
โซบาร์หนึ่ง
ฮะ
แพงนะแต่ว่าสวยมาก
เนี่ยดู
แต่สภาพน่าจะประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
กูก็เข้าใจแล้วว่าทำไมคนมันเขาถึงไม่เล่นกัน
ประมาณนั้นเก้าสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไร
ก็แม่งอย่างนี้เนี่ยแหละตัวใหม่
เอาตัดให้พี่ก่อน
เป็นสายรองกับสายรองตีกัน
อ๋อได้ได้ได้
แต่สายรองนี่เก่งเก่งกว่านิดนึง
โอ้โหสิบสามใบ
เก่งกว่า
อัศวินผู้ชายแววเดวิด
อันนี้เป็นสิบสาม
สิบสามสองคีย์ครับ
จัวหนึ่ง
ไม่มีอะไรเลยแค่นี้แหละ
จัวสองขวดไปต่อไป
อืม อันนี้มีเทคอะไรไหม
ไม่มีครับพี่
ไปต่อไป
สาม
โอ้ย
อันนี้ใช้ยาก
เข้าแผลเดิมเกรดสามใบ
ฮิตมีอะไรไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีอะไรเลย
เข้าเลยลุ้น
โอ้ย
คี
โอ้ยโดนแล้ว
คีแวนพลังข้าง
เล็บเข้า
ไม่มีครับ
โอ้สามแดมเลย เอาไม่สอง
ความอ่อนแอก็คือบล็อก
รอพลังแวนก่อนจัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ร้อยใบ โอ้ยไม่เจอ
แกกล้าพูดกับฉันอย่างนี้เหรอ
พลังไหนเมื่อกี้
พลังนี่ครับพี่
โอ้มีบวกหมื่น
มาใครก่อนดีแปด
แปด
ห้า
ผมคิดก่อนเปิดตีนี่
จั่วจั่วไหลได้ไง
โอเค
เฮ้ย
ไม่เปิดให้
สองหมื่นสามตีแวน
อืมเปิดให้
ขอแค่หมื่นห้า
ถ้าเป็นอุ้ย เมตยา
อืมที่มันไม่ควรจะขอหมื่นห้า
อะไรรูปลายของพ่อ
ควรจะขอแค่ห้าพัน
ไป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 ไกลๆตีนตัวขยะ
ผ่านครับ ตายแล้วสีแดง
โอ้ยปลดไม่ได้
จบเนาะ
จบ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 
สิเนาะเอ้ยอ่าปลดแปลว่าปกติไม่ได้
ให้ทันจั่ว
กดปกติไม่ได้พี่
ไม่สู้จะได้
อืม
มันทำมาทำไม
ไลท์
ไล
เนี่ย
ไลท์ขึ้น
ท์บัตแบล็ก
โอเคครับ
โอ้
แล้วก็เปิดท็อปสาม
ชึบ
สาม
หยิบใครขึ้นนะ
เอาคิดกันนะ เอาฟอร์ได้ใครดี
ฮะ
หยิบโมโมเลออน
โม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 อ่าโมริออนกับพาลิต
ที่เหลือโมถึง
อืม
ว้าว
ให้แวนการ์ดเลย
ใช้ได้อยู่
เอาแรงๆเลย
ใช้ได้อยู่ทุกสิ
ลูกศิษย์ด้วย ขอควิกคิวหน่อย
อะไรอะ คอ
อ้าวควิกคิว
อ้าวอ่านี่ไป
คอ
ไม่ตายไปคิว
แค่ตามคิว
ไปคิวพี่แบงค์
ต่อแล้วนะ
อ่ากดสกิลคนนี้สวัสดหนึ่งแวนการ์ดบอก
อ่า
ได้ครับ
ห้าพันโอเคมาดิ
อืม
ถ้าจะไม่ผิดนายเล่นอะไรนะตัวนี้สินะ
หนึ่งห้าหายอีกแล้ว <laughs> หน้ามันเยอะครับขออภัย
เดี๋ยวได้
โอเค
อืม
กดสกิลแวนการ์ดคาร์บัสหนึ่ง
จะรอจั่ว
แถวหน้าบวกหมื่นก็จะเป็นสิบห้า
นั่นแหละลูกศิษย์ของข้า
ข้าดูเจ้าเล่นมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
จนจบเทิร์นด้วย
เจ้าน่ะจะเป็นผู้สืบสานได้ข้าได้เขา
สองหมื่นแบบพลังสัมผัสแห่งพลัง
เชิญอ๋อ
ต่อแล้วนะ
โอเค
มันแน่นหนามาพร้อมกับพลังอันหนาแน่น
อ่าสองหมื่นแวนการ์ด
อ๋อมันต้องเจอเกรดหนึ่งสามใบถึงหนึ่งห้าใบ
สองหมื่นแวน
ห้าใบห้าใบ
โอเคแปดพันแวน
ผมคิดก่อนนะ
ได้
เช็ค
มันจำอะไรได้
เออรอทิกเกอร์ดี
ผ่าน
นะ
โอ้ยนี่ฟอยล์ทุกใบแม่งพลัง
อืมไลท์พอเหมือนเดิม
ทิกเกอร์ฟอยล์ทุกใบด้วยปะ
อะ
ทิกเกอร์ก็ฟอยล์ทุกใบปะ
yes
จริงถ้าเกิดสมมติขายนี่น่าจะพันห้านะ เพราะว่าทิกเกอร์มันก็แพงแล้ว
อะ มาผมเสี่ยง
อะพันห้าเองเหรอ
โอ
สองพัน
้เรียบร้อย
อืม ให้
ห้า
ล้ม
สามพัน
แดมเนาะ
ห้าแดมแล้ว
อ๋อเออเพราะเกรดสี่
มา
บัตรแบล็กโจมตีแวนการ์ด
ก็เอ้ยเกรดสามก็แพงมากเลย
อืม
แล้วก็เติมไอตัวสี่ใบเก้าสิบ
อ่าสิบสามยี่สามสามสามสี่สาม
โอ้แล้วก็โอจริงเออใช่ต้องสามพันแล้วแหละ
สี่สามบวกห้าสี่สิบแปด
ไม่ตอนแรกหมายถึงว่าขายแค่
สี่หมื่นสาม
main deck ไงแบบไม่ได้ขายอะไรอะเอาแค่ตัว
อ๋อ
เอ้ยสาม
deck ก็พอ
ปะ
หมื่นสามหมื่นสาม
ขึ้นมือ ทิ้งเป็น
ห้าหมื่นสาม
สาม
อืม คิดกันนะ
เมื่อกี้อะไรขึ้นมืออีโก้ป่ะ
ฮะ
สี่สิบแปดอันนี้ อันนั้นห้าหมื่นสามเจอเข้าอยู่
อ่าเมื่อกี้เอาเอาเด็ก
เจอเข้าห้าหมื่นแปด
ทิ้งเป็นรอทิกเกอร์เลยละกัน
โอเค
มาแล้วก็
สาม สองได้
สองได้ครับพี่
เอ้ยนับพี่ก่อนนะสิบสามยี่สามสามสามสี่สามสี่สี่แปดนี่เท่าไหร่นะ
สี่สามห้าแปด
ทิ้งมีสกิล
โอเคสองได้
สองได้ครับ
ล็อกสินะ เข้าเลย
ไม่ออก
อืม
ไม่ออก
อืมเป็นหนึ่ง
โอ้ย
สกิลตีเสร็จ
ครับ
ไม่มี โอ้ยโมริออนสเปียร์
เปิดเจ็ดหาเกตสาม
โอ้ยก็ฟอย
ล็อก
สี่ห้าหกเจ็ด
จั่ว คนนี้เห็นล็อกหมื่นสาม
หยิบได้ขึ้นมือ อะ หยิบไปบัตรแบ็ค
เอาเกรดหนึ่งไปให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนั้นสำคัญปะสำคัญดี
อืม
เอาขึ้นมาเอาขึ้นไป
ไม่รู้ถ้ามือไม่มีเกียร์สามก็
จากนั้นอีกฝ่ายเป็นเกรดสามขึ้นไปทิ้งมือสองใบ
จบเนาะ
ได้ครับ
จบ
ทิ้ง
อะล็อกด้วยได้
อ่าบับเบิลบี
จัดไปพี่ชาย
ครับ เกตได้อยู่ชะ
โอเคครับ
ไลท์เป็นโมริออนสเปียร์
สุพิเรียไลท์ เมทัลบ็อก
ต้องมาเป็นคอ
อ่าซิมบัสเตอร์
ให้มันเปิดให้แล้วก็
อืม
เอาพลังนี้หายก่อน
พอคนนี้เทคเปิดสามเอ้ยเปิดห้า
จากนั้นฟอร์สให้ข้างนี้ จากนั้นสกิลของซิมบัสเตอร์เมื่อลงสนาม
เฮ้ยเอาหน่อยบอลเด็ก
คอคู่เมทของมันลงมา
ไม่ใช่บอลเด็ก
ห้าสาม
คอ
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยจะแพ้
แล้วก็อ่าตอนนี้จะอ่าแวนการ์ดจะบวกหมื่นแล้วก็ได้ลบหนึ่งคนนี้ลงสนามโซบาส
โอเค
ยังไม่หมดหรอก
อยู่ไทย
คอปีกนะ
อื
บวก
สกิล
อ
หมื่น
บาสหนึ่งห้าพัน
อ๋อ
โอเคตอนนี้ตีก่อนสามหมื่นแวนการ์ด
โอ้สามหมื่นแวนการ์ดเลยเหรออ่ะสามหมื่นสามพี่
คนนี้โซนหนึ่ง
โอเค
อืมโอ
แวนการ์ดโจมตี
แล้วก็แล้วก็อะไรนะ
เค
สิบสามยี่สามสามสามสี่หมื่นสามคนนี้บอกว่าไม่เห็นแวนการ์ดที่มีพลังสามหมื่นขึ้นไป
ทิ้งมือหนึ่ง
ทิ้งเกตหนึ่งบวกหมื่น
โจมตีคาร์บัสหนึ่ง สแตน
ทิ้งเกตหนึ่งบวกห้าพัน
อ้าวไม่เท่าไหร่อะพี่
สี่หมื่นสามแต่ได้เดียว
สี่หมื่นสาม
แล้วแต่คิดคิดเท่าไหร่
เจอเข้า
เฮ้ย
มาได้เดียว
ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ตัวหนึ่ง
มา
พลังแห่งเหล็กไหล
ใช่ บวกหมื่น
ไม่ออก
เอ้ย โอ้แต่ก็โดนอยู่ดีอะตายอยู่ดี ไม่เป็นไร
ในวันเธอนี้นะ
มีกี่ใบเนี่ย
ยังไม่ตีตีแล้ว
สองใบ
โอเค
เอาไปสองหมื่น
ไม่สนิทไม่สลบบิ
damage check คี
เอ
ขอเช็ค
พลังเออดู
อ
เพนวายโฟ
มือ
โอเค ขอบคุณมากครับ
รายแรกมันเล่นตัวนี้ดีกว่า อย่าไปเล่นเลยตัวเนี้ยอย่าไปใส่ ถ้าเอาตรงๆนะเล่นดีลิเตอร์นะ เอาเนี่ยไอตัวเนี้ยไม่ต้องใส่อะไร ช่างมันไปใส่ของเสริม
แบทเทิล
อ๋อ
เทิร์นหน้า
ที่มา
แล้วก็ห้า
อันนี้คือลองจัดเล่นดูเฉย
สองหมื่น
โอเคมานี้สำหรับอ่าคลิปอ่า
เอามาเอามา
battle ระหว่างดิงดีนะผมไม่สายรองกับสายรองตีกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้พวกเราไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เวเกอร์